พวกเราร่วมรู้เรียนมาในแหล่งวิชาพวกเรารักมัน ลำบากยากเข็นไม่หวั่นเราต้องฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย การเรียนการกีฬา จรรยาระเบียบวินัย สถาบันเป็นจุดรวมใจชมพูฟ้าสดใส
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ได้เข้ารับการฝึกประสบการณ์ณโรงเรียนมหรรณพาราม ประกอบไปด้วยสาขาคณิตศาสตร์ค่ะ
สาขาศิลปะครับ
สาขาฟิสิกส์ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนมหรรณพาราม เชิญไปชมกันได้เลยค่ะ
โรงเรียนมหรรณพาราม ตั้งอยู่ที่ 68/5 หมู่ 2 ถนนฉิมพลี แขวงฉิมพลี เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ตั้งเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2516 จนถึงปัจจุบัน รวมเป็นเวลา 47 ปี อักษรย่อ มน. ปรัชญาของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นจริยธรรม คติธรรมของโรงเรียน อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อัตลักษณ์ ยิ้มง่ายน้ำใจงาม วิสัยทัศน์ โรงเรียนดีของชุมชน สีประจำโรงเรียน ชมพูฟ้า ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกประดู่ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธรูป ปพร สัญลักษณ์ของโรงเรียน เปลวไฟในใบเสมา หมายถึง แสงแห่งปัญญาในกรอบคุณธรรม
ฝ่ายบริหารโรงเรียนมหรรณพาราม นายวิจิตร สมบัติวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนมหรรณพาราม จำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด รวม 84 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด รวม 1,263 คน
โรงเรียนมหรรณพาราม มุ่งสร้างทักษะพื้นฐานที่เชื่อมโยงสู่การประกอบอาชีพ โดยจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยการเปิดแผนการเรียนใหม่ 7 แผนการเรียน เพื่อให้เกิดมิติใหม่แห่งการเรียนรู้ เรียนในแผนที่ชอบเพื่ออาชีพที่ใช่ในอนาคต แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษ Smart Class การเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา แผนการเรียนเตรียมวิทยาศาสตร์การแพทย์ แผนการเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี แผนการเรียนภาษาและการท่องเที่ยว แผนการเรียนศิลปะ ดนตรีและการแสดง แผนการเรียนนิติศาสตร์การเมืองและการปกครอง
และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโรงเรียนมหรรณพาราม หวังว่าทุกคนจะได้รู้เกี่ยวกับโรงเรียนของเรามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ